โอเคค่ะให้ท่านพูดถึงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีในเรื่องในในในฐานะที่ท่านกำกับดูแลสำนักนี้
ครับ ครับ ก็ ในงานของกรมประชาสัมพันธ์ครับท่านนายกรัฐมนตรีได้ฝากไว้หลายเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือท่านบอกว่า กรมประชาสัมพันธ์เป็นกรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เรามีบุคลากรจำนวนมากแล้วก็อยู่ในพื้นที่ต่างๆทุกจังหวัด นะครับมีทีมงานที่เข้มแข็งเพราะฉะนั้นท่านอยากเห็น กรมประชาสัมพันธ์มีการขับเคลื่อนการงานที่เข้มแข็งขึ้นให้คึกคักขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้อง นำเสนอข่าวที่ประชาชนอยากรู้ หรือประชาชนควรรู้ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การข่าวนั้นต้องมีความถูกต้องชัดเจนรวดเร็วและทันต่อเวลานะครับสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นงานที่เราคงต้องช่วยกัน เร่งรัดดำเนินการให้เป็นไปตามนโยบายที่ท่านมอบ นอกจากนี้ครับความชัดเจนของงานข่าวนั้นเนี่ยท่านมุ่งหวังให้เรามีการประสานกับหน่วยงานที่รับผิดชอบใน ข้อมูลข่าวสารโดยตรงเช่นงานบางอย่างที่เป็นประเด็นปัญหานั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับกระทรวงใดก็ขอให้เราประสานงานข้อมูลโดยตรงกับเจ้าของ งานในกระทรวงเหล่านั้นเพื่อให้เกิดความถูกต้องชัดเจนเพราะว่าท่านอยากให้เห็นข่าวของเราเนี่ยเป็นข่าวที่น่าเชื่อถือ จุดเข้มแข็งจุดเด่นของกรมประชาสัมพันธ์ก็คือเป็นหน่วยงานข่าวของรัฐ ของราชการที่ควรจะเป็น เอ่อที่ ยึดเป็นหลักในความถูกต้องได้กรณีมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยกรมประชาสัมพันธ์น่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนให้กับประชาชนได้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในบ้านเมืองแล้วรัฐบาลจะเข้าไปดูแลแก้ไขอย่างไรก็เป็นสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ฝากข้อคิดไว้ในการทำงานครับ
ท่านคะในการที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดภาคอีสานสองจังหวัดนี้ค่ะท่านได้
ครับ
ทางกรมประชาสัมพันธ์จะสานต่อคือนโยบายของท่านนายกในการมอบให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างไรบ้าง
ครับ ครับ ในการเดินทางมาตรวจราชการของพระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในครั้งนี้นะครับทั้งสองจังหวัดท่านก็มีความมุ่งหมายที่จะมีความมุ่งมั่นที่จะมา ดูแลปัญหาของพี่น้องประชาชนและนำไปสู่การแก้ไขโดยเร็วนะครับอย่างที่บุรีรัมย์นั้นเนี่ย จุดแรกที่บ้านนาน้อยที่จังหวัดอำเภอนางรองนั้นนะครับก็เป็นจุดของความสำเร็จของ เอ่อ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านเองน้าน้อยเป็นคนที่เรียนจบแค่ป สี่ แต่สามารถจะมาเป็นครูที่สอนให้กับคนทั่วไปได้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจน ท่านท่านจะหยิบประเด็นว่า ชุมชนแห่งนี้ครอบครัวน้าน้อยเนี่ยเคยเคยเอ่อมีความลำบากเนื่องจากเป็นหนี้สินเยอะนะครับเอ่อดื่มเหล้าเล่นการพนันหรืออะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายก็ยากจนแต่ว่ามาใช้บัญชีครัวเรือนเป็นเครื่องมือในการทำงานแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาของครอบครัวเป็นอย่างดีจนสุดท้ายก็กลายเป็นครูที่จะไปสอนคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่านี่แหละถึงแม้ความรู้จะน้อยแต่ประสบการณ์ที่ทำและการที่ลงไปทำงานอย่างจริงจังและแก้ไขปัญหาด้วยตนเองก็สามารถที่จะพลิกฟื้นกลับมาเป็นบุคลากรที่เข้มแข็งให้กับชุมชนได้ท่านก็จะหยิบจุดนี้มานะครับนอกจากนั้นในจุดที่เป็นเกษตรอินทรีย์ท่านก็ได้มาดูว่าเราจะช่วยกันแก้ไขปัญหาอย่างไรทำอย่างไรให้ข้าวที่มีอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยมีมูลค่าเพิ่ม จากข้าวธรรมดาที่ราคาตกต่ำทำอย่างไรให้มีมูลค่าเพิ่มก็เป็นข้าวที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยในการบริโภค นอกจากนั้นท่านยังได้เน้นและได้พูดคุยกับ พี่น้องเกษตรกรนะครับว่าบางพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมต่อการปลูกข้าวเราก็ควรจะปรับเปลี่ยนเช่นปลูกอ้อยมากขึ้นเพราะอ้อยใช้น้ำน้อยอย่างนี้เป็นต้นหรือมันสำปะหลังนะครับก็มีเกษตรกรหลายคนที่นำเสนอปัญหาว่าอยากได้พันธุ์ของมันสำปะหลังที่ดีกว่านี้อยากได้พันธุ์อ้อยที่มีคุณภาพกว่านี้ท่านก็รับเรื่องต่างๆไปและมอบให้กระทรวงเกษตรไปพิจารณาดำเนินการต่ออย่างนี้เป็นต้นรวมทั้งนโยบายเรื่องโซนนิ่งก็เป็นส่วนสำคัญที่จะมุ่งเน้นที่จะให้เกษตรกรได้ปรับพื้นที่ให้เหมาะสม เช่นพื้นที่ใดที่มีน้ำน้อยก็ควรจะใช้การเกษตรที่มีน้ำน้อยเป็นต้นอย่างนี้นะครับก็ท่านได้สั่งการในนโยบายหลายๆประเด็นทั้งเรื่องของเกษตรกรเรื่องของบัตรเกษตรกรต่างๆด้วยนะครับซึ่งถือว่าท่านเดินทางมาคราวนี้ มี การวางแผนที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆด้านครับ
ท่านคะสุดท้ายท่านท่านฝากถึงข้าราชการเจ้าหน้าที่ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์นะคะว่าอยากจะฝากอะไร
ครับ ครับในส่วนของพี่น้องของเรานะครับในกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งมีทั้งส่วนของวิทยุโทรทัศน์และก็มีพี่น้องเราที่อยู่ทุกภูมิภาคทุกจังหวัดผมอยากจะกราบเรียนนะครับว่าผม มารับตำแหน่งอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ในคราวนี้ก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำงาน ผมจะนำความรู้และประสบการณ์ที่เราได้ทำงานในภูมิภาคมาเป็นระยะเวลายาวนานมาช่วยพวกเราในการขับเคลื่อนให้ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย ทีมงานของประชาสัมพันธ์จังหวัดหน่วยงานต่างๆในภูมิภาคและภาคส่วนกลางด้วยเนี่ยได้มีความเข้มแข็ง เราจะมีเป้าหมายทิศทางที่ชัดเจนในการที่จะผลิตข่าวที่ ถูกต้องตรงรวดเร็วและทันเวลา ให้เป็นหัวใจสำคัญทำอย่างไรให้สถาบันของเราเป็นสถาบันที่น่าเชื่อถือให้กับพี่น้องประชาชนที่จะอ้างอิงได้ว่าเมื่อมีเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างไร เรามาดูช่องสิบเอ็ดเรามาฟังวิทยุประเทศไทยนั่นคือคำตอบสุดท้ายที่ประชาชนจะต้องเชื่อถือได้ตรงนี้ก็เรียนทุกคนนะครับว่าขอให้ท่านทำงานให้มีความสุขและมีความมั่นใจในตัวผมที่จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันกับพวกเราทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ